ฮัลโหล สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับครูบอลจะนำเสนอนะครับการเทียบเสียงนะครับภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ เขียนชื่อตัวเองนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ว่าชื่อเราเนี่ยที่เขียนเป็นไทยเนี่ย เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไงนะครับ โดยข้อมูลนะครับครูบอลจะนำมาจากหลักเกณฑ์การถอดเสียงอักษรไทยเป็นอักษรโรมันแบบถ่ายเสียงนะครับ มาจากราชบัณฑิตยสถานนะครับ โดยที่นำมาจากเว็บไซต์ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับ เริ่มกันเลยนะครับ พยัญชนะนะครับด้วยกอไก่นะครับ กอไก่ ตัวพยัญชนะต้นตัวต้นนะครับใช้ตัว K นะครับกอไก่ใช้ตัว K ตัวสะกดใช้ตัว K เหมือนกันนะครับเช่นกา นกนะครับ ต่อไปนะครับตัวขอไข่คอควายคอระฆังนะครับ ตัวต้นนะครับพยัญชนะต้นใช้ เค เอช นะครับ เค เอช นะครับตัวสะกดนะถ้าเป็นตัวสะกดใช้ตัว K นะครับเช่นโค ขอ สุกนะครับยุค เมฆสังเกตดูนะครับใช้ตัว K นะครับ ต่อไปพยัญชนะนะครับงงูบ้างนะครับตัวต้นก็ใช้ เอ็น จี นะครับ ตัวสะกดก็ใช้ เอ็น จี เหมือนกันนะครับตัว G ในการเขียนห้ามเห็นแบบนี้นะครับนี่เป็นเป็นฟอนต์ของคอมพิวเตอร์นะครับของ ที เอช สารบัญนะครับ เขียนแบบนี้นะครับ เช่นงามนะครับสงเป็นต้นสังเกตดูนะครับ ต่อไปตามด้วยจอจานชอชิงชอช้างและชอกระเชอนะครับตัวต้นใช้ใช้ ซี เอช นะครับ ตัวสะกดใช้ตัว T นะครับเช่นจีน ซึ่งบางคนอาจจะใช้ตัว J ก็ได้นะครับตัว J ก็ได้แต่ ถ้าตาม หลักเกณฑ์นี้ก็ใช้ตัว ซี เอช นะครับชิง ชิน เชอ นะครับ อำนาจนะลงท้ายตัวสะกดเป็นตัวจานเห็นไหมครับใช้ตัว T นะครับ ต่อไปเสียง ซอโซ่นะครับทรนะครับเสียงซอนะครับตัวต้นใช้ S นะครับตัวสะกดใช้ T นะครับ เช่นซานะครับ ไซ การ์ดนะครับ ต่อไปนะครับ สอสาราสอฤาษีแล้วก็สอเสือนะครับตัวต้นใช้ S นะครับ ตัวสะกดใช้ตัว T นะครับเช่นทศ รักษานะครับสีอ่าเป็นต้นนะครับ ต่อไปยอหญิงนะครับตัวต้น เราจะใช้ตัว Y นะครับตัวสะกดใช้ตัว N นะครับเช่นญาติ อ่านะครับแล้วก็ชาญนะครับ ยอหญิงก็ลงท้ายด้วยตัวสะกดตัว N เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับดอชดาแล้วก็ทอนามณโฑนะครับซึ่งเป็นเสียงตัวดอเด็กนะครับแล้วก็ดอเด็กนะครับตัวต้นจะใช้ตัว D นะครับ ตัวสะกดใช้ตัว T นะครับเช่นกดเห็นไหมครับลงท้ายด้วยดอชดาก็กด เค โอ ที บัณฑิตเห็นไหมครับลงท้าย อ่าซึ่งเป็นเสียงดอเสียงดอเด็กเห็นไหมครับ ใช้ตัว D นะครับบัณฑิตแล้วก็ได้นะครับ โอเคนะ ต่อไปตอประตักกับตอเต่านะครับตัวต้นนี้จะใช้ตัว T นะครับ แล้วตัวสะกดก็ตัว T เหมือนกันเช่นปรากฏนะครับอ่าเห็นไหมตาแล้วก็จิตเห็นไหมครับใช้ตัว T ลงท้ายตัวสะกด อ่าต่อไป กลุ่มพวกถอฐาน ทอนำโททอผู้เท่าถอถุงทอทหารทอทงเนี่ยใช้ตัวต้นคือ th นะครับ th ตัวสะกดใช้ตัว t นะครับเช่น รัฐอ่านะครับมณฑลเห็นไหมครับมณฑล นะครับทนนะครับ th นะครับ สังเกตพยัญชนะไอตัว พยางค์ที่สองด้วยนะครับเท่านะครับฐาน ทองเห็นไหมครับ th นะครับธงอ่านะครับ อ่าต่อไปตัวนอนเนนกับนอนหนูนะครับใช้ตัวต้นเป็นตัว n สะกดก็ตัว n นะครับง่ายๆดีนะครับเช่นน้อย ปราณปราณีนะครับจนเป็นต้นนะครับ อ๋อต่อไปนะครับ บอใบไม้บ้างนะครับตัวต้นจะเป็นตัว B นะครับตัวสะกดเป็นตัว P นะครับปอปลาก็เช่นใบอ่าใบกาบอ่าเห็นไหมครับดูตัวสะกดกับตัวต้นดีๆนะครับบอใบไม้นะครับไม่เหมือนกันนะ ตัวต้นจะเป็นตัว B ตัวสะกดจะเป็นตัว P นะครับต่อไปปอปลานะครับตัวต้นคือตัว P ตัวสะกดตัว P นะครับอ่าเป็นใบแล้วก็บาปอ่านะครับ ต่อไปเป็นผอพึ่งพอสำเภาแล้วก็พอพานนะครับตัวต้นคือ พี เอช นะครับ ตัวต้นเป็น พี เอช นะครับ ซึ่งหลายคนบางทีก็จะใช้ผอตัว P ตัวเดียวนะครับ อ่านะครับ อ่าแล้วก็ตัวสะกดเป็นตัว P นะครับเช่นผาอ่านะครับ พา พงอ่านะครับลาบ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับฝอฝาฟอฟันนะครับตัวต้นเป็นตัว F นะครับตัวสะกดเป็นตัว P อย่างเช่นฟ้า อ่าฝาอ่าแม่เขียนจะเหมือนกันเห็นไหมครับเสิร์ฟ อ่า นะครับ อ่าต่อไปตัวมอม้านะครับตัวต้นคือตัว M ตัวสะกดตัว M เหมือนกันนะครับเช่นม้ามอ่าต่อไปยอยักษ์ ตัวต้นเป็นตัว Y ตัวสะกดจะไม่มีนะครับ อ่า อ่ายายเดี๋ยวเราไปดูเสียงสระอีกทีหนึ่งนะครับใน สไลด์ต่อๆไปนะครับ อ่าต่อไปรอเรือนะครับตัวต้นคือตัว R นะครับ ตัวสะกดด้วยตัว N นะครับอย่างนี้ถ้ารอเรือ เช่นร้อนอ่านร้อนนะครับพรอ่านะครับเห็นไหม ต่อไปถ้าเป็นลอลิงกับลอจุฬานะครับตัวต้นใช้ตัว L นะครับอ่าต่างกันนะรอเรือใช้ R นะครับลอลิงใช้ L นะครับตัวสะกดเหมือนกัน N เหมือนกันนะครับเช่นลาน อ่าแล้วก็กีฬานะครับ ต่อไปตัววตัววอแหวนนะครับพยัญชนะวอแหวนอ่า W นะครับตัวต้นนะครับไม่ใช่ตัว V นะครับ W นะครับ อ่าเช่น Y Y ได้หมดนะครับ แววอ่านะครับ หอหีบกับฮอนกฮูกใช้ตัว H นะครับ เช่นหา หาเป็นต้นนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูสระกันบ้างนะครับสระถ้าเป็นสระอะนะครับสระอะนะครับใช้ตัว A นะครับหรือช่วงตัวสระที่เป็นแม่หันอากาศตรงนั้นนะครับตัว A นะครับ รอหันเช่นปะอ่ะปะวันนะครับวัน ต่อไปตัวรอหันที่มีตัวสะกดนะครับแล้วก็สระอานะครับใช้ A เหมือนกันนะครับ เช่นหา สับเห็นไหมครับมีตัวสะกดนะครับใช้ A เป็นตัว A นะครับสระตัว A รอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะครับ เอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น เช่นสวรรค์สันเป็นต้นนะครับไม่มีตัวสะกดนะครับแยกออกนะครับ ต่อไปอัม เอ เอ็ม นะครับเช่นรำ อีกับ e ใช้ i นะครับ เช่นมีมิด ถ้าเป็นสระ e บางคนก็จะใช้ double e ก็ได้นะครับ double e ก็ได้ถ้าเป็น e นะครับ แต่ตามถ้ายึดตามหลักเกณฑ์นี้ก็ต้องเป็นตัว i ต่อไปอึกับอือนะครับใช้ ue นะครับ ue นะครับเช่นนึกอ่า n u e k นึกหรือนะครับ r u e อุกับอูนะครับอุกับอูใช้ตัว u นะครับเช่นสุขหรูนะครับ สระต่อไปสระเอนะครับเอลดรูปนะครับแล้วก็ตัว a ใช้ e นะครับเช่นเล็ง อ่าเลนนะครับเล็ง เพชร อ่านะครับ ต่อไปนะครับแอะกับแอนะครับใช้ตัว เอ อี นะครับ เอ อี แสงแก้ว และเป็นต้นนะครับ ต่อไป โอ โอ อ อนะครับจะใช้กลุ่มนี้จะใช้ O นะครับ O เช่นลมหอม เลาะ โคเป็นต้นนะครับ ใช้ ต่อไป เออ เออนะครับ รวมทั้งตัวตัวเออกับเออนะครับ โอ อี นะครับ โอ อี โอ กับ E นะครับเช่นเธอ เพลิง เลอะอ่าเป็นต้นนะครับ เอียกับเอียนะครับเอียกับเอียใช้ I กับ A นะครับ ไอ เอ อ่านะครับเรียนนะครับเรียนอ่าเห็นไหม ตามที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วในสไลด์ก่อนก่อนหน้านี้รอลิงใช้ตัว L นะครับรอเรือใช้ R นะครับอ่า ไอ เอ นะครับสระเอียนะครับเอียกับเอีย เอื้อเอื้อนะครับ U E A นะครับ U E A เอื้อ นะครับเอื้อ U E A ไปเลยคำนี้นะครับเอื้อเลือกอ่านะครับ ต่อไปนะครับอัวอัวนะครับ U A นะครับ U A เช่นรวม อันนี้จะใช้ U A นะรวมเลือก สังเกตดูนะครับ เดี๋ยว อันนี้นี่ควรทำผิดครับเลือกนี้เลือกนี้ ไม่ใช่นะครูสงสัยอาจจะลืมลบนะครับ <laughs> โทษทีนะครับ ตรงนี้อาจจะลืมลบไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลบลบก่อนอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่นะครับ อ่า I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  พวกนี้ใช้ A I นะครับใช้ A I เช่น อ่า A I เช่นใย ไว ไทย สายสายก็ได้ใช้ A I นะครับ ต่อไปเอากับ เอานะครับใช้ A O นะครับ เอากับ R พวกนี้นะเป็นสาวเมาเป็นต้นนะครับอุยนะครับอุย สระอุย ออกเสียงเนี่ย U I นะครับลุยนะครับมุ้ยเป็นต้นนะครับ U I นะครับ สระโอยออยพวกนี้นะครับออกเสียงโอยออยพวกนี้ O I นะครับ O I เอยเนี่ยเช่นโรยโรยนะครับไอ้โรยนี่ตัว R นะครับตัวทีนะครับตัว R นะใช้ตัว R นะครับ R O I นะครับมาพอดีครูลืมแก้อีกแล้วนะครับ R O I นะครับโรยนะครับใช้ R เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ครับ ลอยนะครับลอย O L I ลอยนะครับ ต่อไปเอยนะครับก็ O E I นะครับเอย อ่าเลยนะครับเมยอ่าอย่างเนยก็เหมือนกันลืมนำเสนอเนยเนยก็ N O E I นะครับเนยนะครับ N O E I ต่อไปเอื้อยนะครับ U E A I นะครับอ่าเริ่มยากขึ้นมาหน่อยนึงเอื้อยอวยอ่าเช่นเลื้อยอ่าอวยนะครับ U A I นะครับเช่นหมวยเป็นต้นนะครับ หลิวอ่าสระอิวอิวก่อนออกเสียงอิวก็ I O นะครับหลิว L I O หลิวนะครับ อ่า L L นะครับ E O นะครับ E O L L อ่าเช่นเร็ว อ่า L L นะครับ A E O นะครับเช่นแมว อ่าเอียวนะครับ I A O เช่นเลี้ยวเกี้ยวเป็นต้นนะครับ อ่าลึรึนะครับรึ R U E เลยนะครับรึ R U E อ่าเช่นฤาษีเสียงรินะครับเสียงริ อ่า R I นะครับเช่นริดริดนะครับริด อ่าลึอ่าเสียงเลอนะครับเลอเลอ R O E นะครับเลิกนะครับเลิก อ่าโอเคนะครับ อ่าสำหรับ การเทียบเสียงนะครับภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยการเขียนชื่อนะครับครูบอลย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เขียนขึ้นต้นนะครับถ้าเป็นชื่อนามสกุลนะครับขึ้นต้นตัวแรกนะครับ ให้เป็นเสียงให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับในการเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับในตัวตัวแรกนะครับตัวอักษรตัวแรกนะให้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับทั้งชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับโอเคนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนะครับ